สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 นะคะ สวัสดีนะคะจากเพจ MaemodTrader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเรานะคะทุกคนว้าวนะคะทุกคนอ่าวันนี้นะคะใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เข้ามาฟังคลิปนี้ครูแอนบอกเลยนะคะว่าคุณคือคนที่โชคดีที่สุดนะคะ โชคดีสุดๆเนาะในชีวิตนี้นะคะทุกคนเอ่ยเพราะอะไรหรือเปล่าคะทุกคนอ่าเพราะว่าชื่อเพจตรงๆอยู่แล้วนะคะ MaemodTrader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเรานะคะ เปลี่ยนชีวิตใหม่นะคะทุกคนเปลี่ยนทุกความฝันให้เป็นความจริงนะอ่าเปลี่ยนนะคะจากพลังลบๆมาเป็นเนาะพลังบวกดีๆนะคะ ด้วยพลังเวทมนต์ของแม่มดนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ ว้าวมา มีใครเข้าใจนะคะอ่าเข้าใจคำว่าแม่มดบ้างเอ่ยคะทุกคนโอ้นะคะถ้าใครไม่เข้าใจนะคะยังไม่รู้ว่าแม่มดมีความหมายว่าอะไรแท้จริงแล้วก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนอ่า ติดตามนะคะครูแอนเนาะ จากเพจ MaemodTrader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเรานะคะแล้วครูแอนก็จะนำอ่าความลับนะคะการใช้พลังเวทต่างๆของแม่มดนะคะเออมาช่วยเสกให้ทุกคนนะคะมีแต่ความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยเนาะทั้งทางสุขภาพกายสุขภาพจิตแล้วทางด้านวัตถุทุกคนค่ะว้าวเห็นไหมคะทุกคนค่ะต้นไม้มหัศจรรย์นี่นะคะทุกคนค่ะว้าวดูสิคะทุกคน เนาะเนี่ยนะคะทุกคนคือพลังอันยิ่งใหญ่นะคะ พลังที่สุดๆเลยนะคะ เนี่ยพลังจากธรรมชาตินะคะสามารถที่จะแบบปรับสมดุล รักษาเนาะรักษาพวกเราได้นะคะทุกคนในยามที่เราท้อแท้ในยามที่เราผิดหวังในยามที่เราเหนื่อยหน่ายในยามที่เรานะคะมีเรื่องที่ต้องกังวลครุ่นคิดทุกคนค่ะจงเอาตัวเข้าไปอยู่นะคะทุกคนเนาะ กับธรรมชาตินะคะคืนกลับสู่ธรรมชาติแล้วเราก็จะเขาเรียกว่าพบนะคะเขาเรียกว่า ได้เกิดสติได้มีสมาธิที่ดีนะคะทุกคนในการที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่าในการที่จะสร้างความคิดนะคะสร้างไอเดียต่างๆนั่นเองนะคะทุกคนเนี่ยค่ะสิ่งที่ เป็นความลับของครูแอนเพราะว่าครูแอนเป็นคนที่เรียกว่านะคะทุกคนเป็นคนที่สมถะ เป็นคนที่อยู่กับธรรมชาติมากๆนะทุกคนทุกที่นะคะในโลกนี้เต็มไปด้วยธรรมชาติเต็มไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรเต็มไปด้วยต้นไม้นะคะทุกคน ว้าว สวยงามไหมคะทุกคนว้าวว้าวว้าวนะคะ แสง แสงสะท้อนมายังเลนส์กล้องนะคะทุกคนเนี่ย เออนะคะก็ทำให้เกิดเนี่ยค่ะ เออพลังเนาะ แสงสีสวยสดงดงามนะคะทุกคนอ่านะคะงดงามไหมทุกคนเนี่ยค่ะความลับอ่านะคะ ความลับวิธีนะคะสร้างจิตของเราให้ สำเร็จนะทุกคนว้าวงดงามไหมทุกคนงดงามไหมเนี่ยค่ะโอ้นะคะดูสิคะทุกคน ต้นไม้เขียวชอุ่มนะคะ ต้นไม้ใบหญ้านะคะดูนะคะมันทำให้เราเห็นสัจธรรมชีวิตอ่าน้องกบน้อยค่ะทุกคนเนาะ ดังนั้นวันนี้ครูก็อยากจะแนะนำนะคะทุกคนอยากจะมาแบ่งปันเคล็ดลับสร้างความสำเร็จให้กับครูแอนนะคะทุกคนค่ะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใดๆนะทำแล้วทำไมมันถึงมีแต่ความสำเร็จอ่าก็เพราะว่าเรามี mindset ที่ดีนะคะมีพลังจิตที่ดีนะคะแล้วก็มีการบริหารจัดการชีวิตของเราที่ดีนะคะกำลังมองกบน้อยค่ะทุกคนกำลังมองกบน้อยแล้วก็มีเทคนิคนะคะในการ ใช้ชีวิตของเรานะคะเทคนิคในการสร้างความสุขความสำเร็จสร้างพลังให้เราสร้างพลังชีวิตให้เรานะคะทุกคนเนาะ ก็ลองนำเอาไปใช้นะคะอ่าทุกคนนะคะถ้าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนาะ ในแต่ละวันของคุณแล้วนะคะก็อ่าอย่าลืมนะคะมาบอกครูแอนบ้างนะคะเนาะเออแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนเนาะเป็นกำลังใจสำหรับการ ทำคลิปดีๆนะคะแบ่งปันดีๆต่อสังคมนี้นะด้วยการกดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะคะอ่ากด subscribe นะคะกดติดตามกดทุกอย่างเป็นกำลังใจให้ครูแอนแล้วเรามารู้จักกันนะคะเออครูแอนอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมืองเบิร์นนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสที่มาท่องเที่ยวนะคะผ่านมาเมืองเบิร์นก็อ่าอย่าลืมเขียนคอมเมนต์หาครูแอนนะคะแล้วเราไปนั่งดื่มกาแฟกันในเมืองเบิร์นนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูน้องกบกันนะคะ